เฮ้ยตกใจ สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผม xcrosz ลืมกดไลค์กดแชร์ครับ หลังจากที่เราเอาชีวิตรอดออกมาจากกระท่อมได้อีลูอิสมันไปไหนไม่รู้ นะครับ มันหายไปไหนไม่รู้ มันบอกว่ามันลืมของอะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับ มันก็เลยหายออกไปแล้ว เช็คก่อน วิดีโอกูยังอัดอยู่นะ โอเค เยี่ยม โอเค ไม่น่ามีปัญหาอะไร ตรงนี้นะครับ จะมีเอกสารที่บอกว่าเราสามารถแยกไปสองทางได้ ทางซ้ายจะไปเจอพี่เลื่อยสองตัว ทางขวาจะเจอยักษ์ตัวเดียว ผมจะไปทางซ้าย
Welcome.
เพื่อไปสู้กับพี่เลื่อย เพราะว่ามันมันกว่าใช่ไหมครับพ่อค้า
Got some rare things on.
เฮ้ย มีของใหม่มาว่ะ
What are you buying?
ไอ้จ้าเลดนายมาแล้ว สวยดิอย่างงี้ เดี๋ยวเราขายของทิ้งก่อน
What are you selling?
โอ้โห เชี่ยกระเป๋ากูโคตรรก
Ah,
กระเป๋ากูรกจัด
I'll buy it at a high price.
เอ้ยเดี๋ยวนะกระสุนลูกทอง ลูกทองว่ะ กระสุนลูกซอง ผมขี้เกียจออกไป reload แล้ว
Is that all, stranger?
ผมต้องเคลียร์ของบ้างบางอย่างนะ ระบบฟงระเบิดไฟ เดี๋ยวนะ ถ้าระเบิดไฟมันไม่ต้องก็ได้ เลดนายมันจะต้อง ใช้เนื้อที่นิดนึงตรงนี้ แล้วก็แนวยาวตรงนี้ ได้ปะวะ ถ้าอย่างนี้ได้ปะวะ ต้องลองดูก่อน sell ไปก่อน
<laughs> Thank you.
เอา back ก่อน แล้วก็ ไปที่ buy นะครับ
What are you buying?
เลด ไน
Ah, a choice of an avid gun collector.
วางกี่ช่อง
It's a nice gun, stranger.
โอ้โห ไม่ได้ อ่ะ มันไม่ได้อ่ะ แล้วเดี๋ยวต้องมีพานท้ายอีกเพราะพานท้ายก็มาขาย งั้นเราก็ขายขายของอย่างอื่นไปก่อนนะ sell ไปก่อน
What are you selling?
What are you selling sell อะไรดินนะ ระเบิดไฟลูก หนึ่งแล้วกันนะ
Is that all?
เอาไปไม่ค่อยได้ใช้เท่า
<laughs> Thank you.
ไหร่นะ อันนี้ประมาณนี้น่าจะได้ละ
What are you buying?
เลดไน
Ah, a choice of an avid gun collector. It's a nice gun, stranger.
It's a nice gun stranger บนแรงมึงวะ มาแล้วมีเงินเท่าไหร่
<laughs> Thank you.
โอ้แปดหมื่นสบาย เอาเผื่ออัปเกรดได้ด้วย นี่
Is that all, stranger?
สต็อกมา ไม่เลย
<laughs> Thank you.
สวย จูนอัพ
What are you buying?
มา อัพให้หมด
Is that all? <laughs>
ต้องการใช้เลดไนมากๆผมชอบเป็นพิเศษนะครับ
Thank you.
เพราะมันแรงไม่ใช่หรอก
Come back anytime.
reload ลูกซอง ปืนพก อ้าว ลืมใส่ปืนพกเข้ามาในกระเป๋า โทษที sorry ปืนพก เดี๋ยวนะ โอเค ใส่แล้วเรียบร้อยผ่านท้ายนะครับ ฟึบ โคตรเท่ เอาละเลยไปทางซ้ายกัน ฮึบ มาดิ เดี๋ยวเราเจอพี่เรือสองตัวเว้ย ขอโทษที่หันหลังให้นะ ทางมันมาทางนี้ ไป พร้อมจะรุยเรามานานแล้ว วิดีโอเรายังอัดอยู่ไหมเนี่ย Oculus Quest แม่งชอบมีปัญหาเรื่องอัดวิดีโอเว้ย โอ้โห อยู่กันเต็มเลย อยู่กันเต็มเลย เช็คก่อนวิดีโอยังอัดอยู่เปล่า ยังอัดอยู่ โอเค มานี่ดิป้า ยังไงวะป้า มึงจะพ่นไฟป่ะป้า พ่นไฟป่ะพ่นไฟป่ะ ไม่ต้องทะลึ่งไม่ต้องทะลึ่ง มีอะไรดับไหม อันเนี้ยอันนี้ขวดหรือพ่น อ่าพ่นไฟก็โดนดิ พ่นไฟก็โดนดิ มาอีกตัวหนึ่งเหรอมาอีกตัวหนึ่งเหรอ หัวขาดซะ เชี่ย เอ้าตัวนี้ยังไม่ตายเหรอ แอชลีย์อยู่เฉยๆจริงๆแอชลีย์ไป เฮ้ยแอชลีย์เข้าไปแอบในหีบก่อนอันตรายมาเร็วมาเร็วมาเร็ว ระเบิดแฟลชไม่มีด้วยกูระเบิดไฟไปก่อนแล้วกัน ย่า มีอีกไหม easy กระสุนยังเหลือเยอะครับแอชลีย์ตามมาเร็ว เราเดินหน้าต่อ พอเล่นใน vr แล้วมันแบบ movement มันไวขึ้นอะทำนู่นทำนี่ได้โคตรสบาย มา เฮ้ยมีมีคนเห็นเราวะ แอชลีย์ขึ้นมาลูก ตามมา อืม ตายซะ แล้วเราโดดลงไปเจอพี่เลื่อยสองตัวแอบก่อนแอชลีย์ ปรสิตอีกแล้วปรสิตอีกแล้ว ใส่หน่อยแล้วกันเฮ้ยจ้าอะไรป้า ด้านหลังไม่มาโอเคได้อยู่ ตัวปรสิตมันหล่นลงมาข้างล่างวะ ลูกซองไม่ค่อยอยากใช้อเลสนายยิงนี่แหละ ตายไหมมึงอะตายไหมมึงอะอะไรลุงยังเหลือรอดอีกเหรอพ่นมาดิ เชื่อมันไม่พ่นว่ะมันยิงว่ะ สมุนไพรได้อยู่ โอ้โหปรสิตอีกแล้วปรสิตมันเยอะจังวะ มาดิมึงมาดิมึงมาดิมาดิ มาดิเชี่ย มาดิมาดิ แต่เลสนายมันแรงอยู่นะ ไม่กี่นัดตายแล้วเห็นไหม โดยเฉพาะไอ้ปรสิตเนี่ย เอาล่ะ พร้อมจะลงไปเจอพี่เลื่อยหรือยัง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ มาแล้วว่ะตัวนี้มีกุญแจ อือหือสองตัวตื่นเต้นน่ากลัวไปก่อนเลยมึงอะไปก่อนเลยมึงอะไปก่อนเลยมึงอะขอปีนก่อนแล้วกันจังหวะเนี้ยอะไรอะไรอะไร ไม่ต้องขึ้นมา มีระเบิดไฟเอาระเบิดไฟไปแตกก่อนเลยป้า เชี่ย มาดิเชี่ย กูได้หมดอะ กระสุนแล้ววะ เชี่ย ลงไปไม่ต้อง อีกทางหนึ่งก็ขึ้นมาเชี่ยกระสุนลูกซองเราจะหมดว่ะ ระเบิดไฟ อืมโดนซะมึง ไม่ต้องขึ้นมา ทำอะไรป้า เฮ้ยระเบิดอะไรเหลือๆบ้างวะนอนสองตัวแบบนี้ ล่อมันก่อนเลยปะล่ะ ล่อมันก่อนเลยปะล่ะ มาดิ มาดิ เอาไป ตายแล้วหนึ่งตัวอีกตัวหนึ่งไปจริงๆถ้าหยอดดีๆลูกเดียวได้สองตัวเลย เสียดาย easy จบแล้ว ลงไปเอาของฝั่งนี้ก่อนค่อยว่ากัน ฮึบ ผ่านไปอย่างรวดเร็ว ได้กระสุนลูกซองแล้วได้สูตรปืนพกแล้วลูกซองเหลือเท่าไหร่สามนัด ใส่ให้มันเรียบร้อย ปืนพก มันว่ะเพราะเล่นใน vr แม่งมันจริงๆทุกคน คือแบบ movement มันดีอ่ะ เรียกแอชลีย์ออกมาก่อน อยากได้ยาตอนเนี้ย เอาละเราได้กุญแจมาละ ค่อยว่ากัน มานี่เลยแอชลีย์ลงมา พร้อมหรือยังจ๊ะ ไขกุญแจ ไม่มีอะไร ในห้องนี้ มันมีของให้เก็บอยู่ผมจำได้ ลงมาข้างล่างแอชลีย์รออยู่ข้างบนอ่ะไม่ต้องลงมาหรอกลูก ผ่านไปอย่างรวดเร็วเหมือนกูเล่น speedrun เลยเอ้าจะลงมาทำไมกูจะปีนขึ้น โอ้ ลีลาจริงแล้วก็ตรงนี้ครับมีสมบัติผมจำได้ เข้าไปเอาก่อน ยาได้เลสเจมครับ เอ้า แล้วทำไมกูใช้ระเบิดแฟลชเองอะ เนี่ยเกมมันเนี้ยมันเป็นแบบเนี้ยคือพอหยิบระเบิดแฟลชปุ๊บแม่งใช้เองเว้ยมันเหมือนแบบมันไปโดนสลักระเบิดอะ เซ็งชิบหาย ยังไงป้า โอ้โหมากันเต็ม แอชลี่มานี่เร็ว เข้าไปแอบ กูมีระเบิดอะไรบ้างไปแดกก่อนแล้วกัน อืม มาดิมาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิ กูได้หมดอ่ะก็มาดิลูกซองด้วยก็มาดิ เชี่ยกระสุนหมด เนี่ย แทนที่จะได้ใช้ระเบิดแฟลชฆ่าปรสิต ยังไงลุงยังไงลุง เชี่ยมากันเต็มเลย จะบอกว่าปลาสี่สองตัวเชี่ยปลาสี่สองตัวจริงด้วย มาดิมาดิป้ามาดิเชี่ย มันมาเรื่อยๆเลยเหรออ๋อใกล้หมดแล้วนี่หว่า จีจี มันว่ะเล่นใน วี อาร์ โคตรมันคือแบบ movement แม่งไวอ่ะดูดิเก็บของแล้วก็สะดวกดูดิดูดิดูดิ <laughs> ไปแอชลี่ come on เดินทางกันต่อ ผ่านไปครับ เออ เอาละผมจะไปแบบไม่ save เลยนะแบบรวดเดียวจบเลยเพราะเดี๋ยวเราจะต้องไปสู้กับบอสนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้ มันมีกระสุนให้เก็บแล้วก็ มีร้านค้าตรงนี้แต่ว่าเราไม่จำเป็นต้องเข้าร้านค้าละแต่จริงๆผมอยากได้สมุนไพรมากกว่ามีสมุนไพรเอาไว้แถวนี้ เก็บของ เก็บของ มาเร็วแอชลี่ เฮ้ยกระสุนแดง ข้างหลังผมจำได้ว่าไม่มีอะไรละไป ตอนนี้นะครับขอเช็คกระเป๋าก่อนผมต้องการยาสำรองไว้อีกอันหนึ่ง คือเรามี First Aid Spray ก็จริงแต่ว่าเราไม่มีสมุนไพรเขียวใช่ป่ะงั้นผมจะใช้เลย จะใช้เลยครับ แล้วเดี๋ยวซื้อเพิ่มเอา เรามีเงินเยอะนี่ผมจะซื้อสักสองกระป๋องเลย พ่อค้าขอซื้อของหน่อย เพราะเดี๋ยวเราจะไปบวกกับบอสแล้ว
Got a selection of good. What are you buying?
เงินเรามีหกหมื่นนะครับ ซื้อยาตุนไว้ของต้องใช้ยา
Is that all, stranger?
เอาไว้กระเป๋านี้
<laughs>
โอเค อันนี้แหละไป
Come back anytime.
อเล่ let's go ของเรายังพอใช้อยู่ เดี๋ยวเราจะขึ้นกระเช้ากัน ตรงนี้นะครับพอเรามาสำรวจเราจะเปิดไม่ได้มันเหมือนจะมีแสงอะไรสักอย่างเราจะต้องเอาดวงตามาสแกนซึ่งต้องไปเอาจากบอสด่านนู้น ผมจำได้ดีเลย พร้อมลุย ไป เดี๋ยวนั่งกระเช้า จะมีพวกซอมบี้เยอะมาก วิดีโอกูยังอัดอยู่ไหมเนี่ยเช็คก่อนโอเค โอเคโอเค มา ลวงซะมึงอะ ลวงซะมึงอะ โคตรแม่นโคตรแม่นไกลๆอันนั้นไม่โดนนะ กระสุนยังพอใช้อยู่โอเคได้อยู่ <laughs> โคตรมัน เนี่ยเล่นใน วี อาร์ แม่งน่าลงกว่า หมดแล้วมั้ง เล่นนายมันดีจริงนะมันแรงผมชอบถึงมันจะยิงไม่ค่อยรัวก็เหอะ แต่เดี๋ยวมันอัปเกรดได้ นะครับ อ้าวมีอีกตัวหนึ่งเหรอ เดี๋ยวก็เข้าไปเก็บของนู้นลงบันไดแล้วก็ไปลุยบอสเลยใช่ไหมจ๊ะแอชลีย์จ๋า เฮ้ยมันมีทางเข้าตรงนี้นี่ มันมีทางเข้า เราเข้าทางนู้นกัน ได้เลยได้เลยได้เลย แต่มันต้องเป็นทางลงไปข้างล่างอะนะ เปิดประตู เก็บของ ระเบิดแฟลชเนี่ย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 มันมีห่วงตรงนี้เห็นปะแล้วบางทีพอเราหยิบมันก็ไปโดนห่วงไง เราต้องแบบเก็บไว้ดีๆนะครับต้องค่อยๆเก็บ เวลาเก็บระเบิดอะแม่งชอบลั่น เอาละเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในตรงนี้ เพื่อไปเอาของ easy ว่ะ มีอะไรเก็บไหมไม่มีนะ ไปขึ้นมาข้างบนกัน มีกี่ตัวมีตัวเดียว กระจอกหนามึงอะ ตัวเดียวอะไม่หวั่นอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วตัวเดียวไม่หวั่นอยู่แล้ว โอ้เลือดยังสดอยู่เลยดูเหมือนว่าจะมีคนมาโดนจับมาที่นี่นะ เอด้าไงถ้าใครจำได้นะครับ เอออยากให้ใน วี อาร์ อ๋อนี่ไงครบแล้ว Yellow Cat Eye นะครับ อยากให้เอด้า เข้ามาในนี้ด้วยนะใน วี อาร์ อยากเล่นมากบอกเลยว่าสนุกจัด แต่เราต้องเอาของไปขายพ่อค้าแล้วเนี่ยของเราครบแล้วเขียวเหลืองแดง ไปไปต่อ Let's go ต้องรอรับมึงอีกแล้วเนี่ย ลีลาจริงๆ ภาระ ภาระชัดๆไป เดินไม่รอแล้วนะ นั่นแหละครับ ปราสาทที่เราจะไปใน part ต่อไปแต่ในตอนนี้ เราจะต้องไปฆ่ามันก่อนใช่ไหมฮะพ่อค้า โหกระสุนเพียบเลย <laughs> เตรียมมาสู้ชัดโอเค เดี๋ยวเราเตรียมปืนไว้ก่อนเลยปืนที่เราจะสะพายหลังก็คือปืนกลนี่แหละกระสุนเราเหลือเยอะลูกซองก็เหลือเยอะไรเฟิลก็เหลือเยอะกระสุนแดงก็เยอะนะครับ ส่วนปืนพกไปลุยกันไม่ต้อง save ด้วยไปสดแบบนี้แหละ ไป เล่นใน วี อาร์ แม่งสนุกจริงๆทุกคน มีคนรอเราอยู่ในบ้านเต็มตัว
You better stay outside. Ashley, go hide.
Yeah.
ไปแอชลีย์ไปซ่อนตัวซะ มีใครหรือเปล่า มีใครอยู่ในนี้หรือเปล่า มองซ้ายมองขวา เฮ้ย มีอะไรผ่านหน้าเราไปนะ อือหือตัวบักเอก บีบคอกูด้วย เออ กูกูหลังหักแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ให้ออกอีกต่างหากเอาแล้วครับ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน เราทำยังไงดี ปึ๊บ ผมจำได้ว่าตรงนี้มันต้องแบบ action event น้ำมันไหลลงตีแล้วยังไงจ๊ะ ลาก่อนไอ้โง่ <laughs> บึ้มซะ บึ้มอะไรมันยังยืนอยู่เลยเมื่อกี้กูเห็น นั่นแหละครับความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละทุกคน ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ เราจะเอาตัวรอดจากไอ้เชี่ยนี่ไปได้ยังไง โอ้โห มันมีทางขึ้นนี่ อ้อมไปอีกทางก่อนแล้วกัน ใช่แล้วกูลงอีกทางแล้วกูลงอีกทางว่ามังหลัง ไอ้ตรงนี้มีถังระเบิดนี่ใช่ปะเรียบร้อยมึงเรียบร้อยมึง ต้องยิงตัวมันให้ขาดก่อนอันดับแรกอะ ต้องยิงตัวมันให้ขาดก่อน เฮ้ยเชี่ยมันโดดใส่กูเลยเหรอตรงนี้มีระเบิดไฟโอเคจำไว้ก่อน แล้วกูขึ้นลงแล้วกูขึ้นกูลง มาดิมาดิมาดิไอกระจอกเฮ้ยระเบิดสวย สูตรเป็นพก มีอะไรอีก สมุนไพรเหลือง สมุนไพรเขียว เฮ้ย เกือบ เฮ้ยโดดมาแล้ว แล้วกูวิ่งหลบแล้วกูวิ่งหลบ vr มันเจ๋งตรงที่มันวิ่งไปยิงไปได้นั่นแหละ ความเจ๋งของมันอะ ยังไงยังเอ้ยตรงนั้นมีสมุนไพรแดงด้วย เฮ้ยไปไหนของมึงอะอยู่นี่เพื่อน แล้วกูปีนหนี กระสุนจะหมดจังวะ สมุนไพรแดงเก็บก่อนเก็บก่อนยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะฮะน้อง ตัวขาดแล้วครับตัวขาดแล้วครับ แต่มันยังไม่ตายผมจำได้ มันยังเหลือครึ่งตัว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยมึงขึ้นไปทำแรงบนอ่ะเพื่อน อ่ะกระสุนหมดเกลี้ยงโอ้โห empty เลยชิบหายแล้วกูเหลืออะไรบ้างเนี่ยกูเหลืออะไรในชีวิตบ้าง คงต้องใช้เลดนายยิงอย่างเดียวอะ ลงดิรออะไร เดี๋ยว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 ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ต้องวิ่งไปวิ่งมานะ ยังไงเพื่อนยังไงยังไงเพื่อนยังไงยังไง เฮ้ยมันเข้ามาใกล้ เดี๋ยวนะขอเปลี่ยนปืนก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมึงเจอลูกซองกู โหกระสุนเหลือสี่สิบแปดระเบิดเราก็เหลืออีกสองลูกผสมก่อนค่อยว่ากัน ผสมก่อนค่อยว่ากันแล้วก็ต้องเอาลูกซองออกมาเล่นแทนเพราะกระสุนหมดละ กระสุนหมด พงไปดิ ตายยังมึงอ่ะวู้ easy ว่ะโคตร easy เย้ จบเร็วมากถ้าเป็นในเวอร์ชั่นปกติจบไม่เร็วแบบนี้นะครับที่มันจบเร็วแบบนี้เพราะว่า มันวิ่งได้ไงมันวิ่งยิงได้ไง อ้ามีกระสุนปืนกลอยู่ตรงนี้ด้วยนี่หว่า ฮ่า ทองอันล้ำค่า ในที่สุดก็ได้มันมาแล้วก็ดวงตา ที่ต้องเอาไปเปิดประตูนะครับ สุดยอดจริงๆ เอาละ
Are you okay, Leon?
โอเคค่ะไปเดินทางกันต่อ จบ part นี้ไปนะครับใน part หน้าก็จะ ไปสู้กันในปราสาทของออสมุนแซดเลอร์แล้วทุกคน สนุกมากเช็คก่อนวิดีโอกูยังอัดอยู่เปล่า ได้อยู่ได้อยู่ จบไวมากเพราะใน วี อาร์ มันแบบมันคล่องแคล่วอ่ะมันทำอะไรก็ได้อ่ะหยิบปืนนู้นปืนนี้แป๊บเดียวยิงตายครับ easy ไม่ได้ยากขนาดนั้น ใช่ไหมฮะพ่อค้า เยอะ เจอกันตรงนู้น แม่งเหมือนมีแฝดแยกร่างได้ยืนตรงนี้คนนึงยืนตรงนู้นคนนึงในหมู่บ้านอีกคนนึงแม่งไปไปมามา ไป กลับกัน ยังไงสำหรับผมเกม vr แม่งก็ยังเป็นเกมที่สนุกอยู่ดีนะครับคือแบบเราได้แบบออกสรีระออกท่าทางและยิ่งเป็นเกมที่ผมชอบมากๆอย่าง Resident Evil สี่ ด้วยนะเนี่ยบอกเลยว่า คุ้มว่ะซื้อมาคุ้มนะครับสำหรับ Oculus Quest สองแม้ว่าการอัดวิดีโอมันจะมีปัญหาก็เหอะ เซ็งตรงนี้แหละ ไป เดี๋ยวเราไป save ในบ้านนู้นกัน แล้ว part หน้าออกมาขายของแล้วก็เข้าประตูนี้เลย ง่ายๆ easy นะครับ หรือว่าบุกเลยอะ บุกเลยปะล่ะเข้าปราสาทไปเลยเตรียมตัวสู้ในปราสาทเลย ไม่แล้วกูบุกเลยแล้วกันกูไม่รอแล้วด้วย สแกนดวงตาเลยไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วย่าเอาให้มันเข้าปราสาทไปเลย ตอนแรกก็จะไป save ก่อนไงบุกเลยแล้วกัน ไม่รอแล้ว นั่นแหละครับทางเข้าปราสาท เดี๋ยว part หน้าเลยเปลี่ยนฉากกันละอือหืออยู่กันเยอะเลย อยู่กันเยอะเลยนะแอชลีย์ เอากระสุนก่อนแล้วกัน ถามจริงไรเฟิลกูได้ใช้มั่งมาวะเอาไรเฟิลมายิงเล่นมั่งดิ ไม่ได้ยิงเล่นเลย ไม่ตายว่ะเชื่อ อะไรอะปรสิตปะไม่ปรสิตใช่ปะ เออ ยิงยากชิบหาย คือมือคุณต้องนิ่งจริงอะ ยิงในจอยังยังง่ายกว่านะ สวย มาแล้วจ้ารถในตำนาน โอเครถระเบิดแล้ว แอชลี่ถอยมา โอเคหลังจากนี้แหละต้องถือลูกซองแล้วเพราะเดี๋ยวมันจะออกมาจากรถผมจำได้ มันจะออกมาจากรถเว้ย มันขนรถมามันขนคนใส่รถมา แอชลี่มาเร็ว มาเต็มเลย ไปแล้วแอชลี่ กูกลัวที่ไหนอะก็มาดิก็มาดิกูยิงเงาแต้มด้วยกูอยากได้กระสุน มาดิ เอากระสุนมาให้กูนี่ อะไรลุงอะไรอะไรมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง การเป็นยังไง easy ได้กระสุนลูกซองคืนด้วย จริงๆเล่นใน vr มันกว่าเว้ยมันกว่าเยอะอะ <laughs> ไปเดินทางกันต่อ ตรงนี้มีของให้เก็บด้วย อืม ไลฟ์อีกแล้ว หุยนี่อะไรอ่ะ Velvet Blue เป็น item ใหม่นะครับ มันก็ไม่ใช่ item ใหม่หรอกคือมันมีในเกมแต่ว่า ใน vr เพิ่งเห็นไง แต่ตรงนี้มี cutscene ให้ดูครับ ยังตามมาอีกเหรอ ตามมาเร็ว ปล่อยมันหนีไปได้
On the other side of the bridge.
Yeah.
ไปอีกฝั่งของสะพานเร็ว
You take that one.
Okay.
ไปจัดการฝั่งนู้น
Ready?
พร้อมยัง หมุน หมุนหมุนเข้าไป หมุนเข้าไป แต่นี่ก็ข้ามมาไม่ได้ easy พวกบ้าเอ้ย
Come on.
ไปเร็ว นั่นแหละครับ จบกันไป อืม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับผม